สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายการดีๆแบบนี้เมาส์ข่าวดังในเวลาดีๆค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกัน จะมีข่าวของใครกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เปิดมาด้วยนักร้องลูกทุ่งสาวสวยสุดฮอตคนนี้ค่ะสำหรับลำไยไหทองคำที่ล่าสุดออกมาเผยสถานะความรักเรื่องหัวใจ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างยังโสดอยู่หรือว่ามีคนคุยแล้ว และสำหรับความสัมพันธ์กับหนุ่มบอสเอวหวานเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
นอกจากลุ้นให้มาเต้นแล้วเขายังลุ้นแบบว่าเอ๊ะจะมีลุ้น
อ๋อ
เอ
<laughs> ด้วยไหมอะไร
อยังไงไม่
อ๋อ
อย่างเงี้ย
move on
ค่ะอ๋อสำหรับหนูคิดว่าคือเราแบบอยู่ในสถานะแบบพี่น้องอะค่ะหมายถึงว่าก็พูดคุยกันได้คือเราไม่ได้ทะเลาะกันก็ตั้งแต่แบบหมายถึงว่าตั้งแต่ตอนที่ทำงานก่อนที่แบบจะมีข่าวใหญ่อะนะคะก็คือตอนนั้นหมายถึงว่าเรื่องปัญหาต่างๆคือเราเคลียร์กันจบไปแล้วแล้วก็อยู่ในสถานะแบบการทำงานพี่น้องหรือว่าเจ้านายกับลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปกติอะค่ะเป็นพี่น้องคุยกันตอนนี้คือหมายถึงว่าพอมันเป็นข่าวใหญ่มาปุ๊บ คือเราเลิกทะเลาะกันไปแล้ว <laughs> ใช่ ก็เลยยังคุยกันได้ปกติอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วอย่างนี้ขาหัวใจเรามันไม่มีหนุ่มๆเข้ามาDM บ้างหรอเราก็โสดมาสักพักนึงแล้วนะ
อืม อืมยังค่ะยังค่ะส่วนมากจะมีแบบ ไปเรื่อยมากกว่า <laughs> แบบไปเรื่อยอย่างเช่นแบบว่าอวตารอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่แบบไม่ได้มีตัวหรือว่าแบบมีตัวตนก็มาแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบอ่านแล้วก็ปล่อยผ่านไปอะแบบเป็นงงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยอย่างเช่นอย่างเช่น
ที่แปลกสุดคือแปลกยังไง
ก็แบบ ยังไงอะแบบมีทักเข้ามาแบบ จีบได้ไหมหรือว่าอะไรคือแบบจีบได้ไหม คือหนูงงกับผู้ชายที่ถามว่าจีบได้ไหมมากเลย คือจะจีบก็จีบไปเลยไม่ต้องถามได้ไหมแล้วคือต้องตอบว่าอะไรเอาจีบได้ค่ะ จีบไปเลยก็ได้แบบจีบแบบไม่ต้องรู้ตัวได้ไหมแบบไม่ต้องมานั่งถามว่าจีบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราไม่ชอบแบบลุกแบบตรงๆหรอ
ชอบตรงๆค่ะแต่ว่าหนูชอบการที่แบบ
เออ
จีบโดยภาษากายอะ
อ่า
แบบไม่ใช่แบบถามว่าจีบได้ไหมอะไรเงี้ยคือถ้าเราตอบว่าจีบได้มันเหมือนกับการรับรักไปแล้วปะแบบจีบได้ค่ะอะไรเงี้ย
เหมือนเราเลือกเข้าไปแล้วอยู่
มันงั้นอะ
ก็คือ feel ชอบคน take care อย่างเงี้ย
แบบ ค่ะ
ก็แสดงว่าใคร
ไม่รู้จะตอบยังไง
คนที่เข้ามาจะต้องอยู่ใน
เอออยู่ในแวดวงเรานะสิ
แวดวงเจอกันอะไรอย่างนี้เหรอ
ก็อาจจะคือหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยกับคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเนี่ยคือเพราะเราไม่รู้อาจจะไม่รู้จักกันแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบว่าเคยเจอหน้ากันเคยคุยอะไรเงี้ยเราจะมีสิทธิ์แบบตอบ DM มากกว่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะที่เคยเจอหน้าเจอตากันนะคะหมายถึงว่ามีตัวตนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดแบบไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็อาจจะไม่ได้อยากจะคุยแบบ ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าตอนนี้ถ้าถามว่าจะอยากมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้เราเราโอเคไหม
ก็ ตอนนี้ก็ตอนหนูรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ก็โอเคอยู่นะคะแต่ว่าก็เข้ามาคุยได้ค่ะแต่ก็ ดูกันอีกทีว่าเราจะยังไง
แต่เราไม่ได้ขยาดเรื่องความรักไปกลัวอะไรอย่างนี้ไปหรอ
ไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่ได้โหยหาค่ะใช่
อ่ะถ้าใครจะจีบก็จีบเลยไม่ต้องถาม
ใช่ <laughs> พอถามปุ๊บว่าเราตอบว่าจีบได้ปุ๊บคือเหมือนรับรักแล้วอะ
ฉะนั้นต้องมาแบบเนียนๆเลย
มาแบบเนียนๆใช่ ซื้อของกินมาฝาก
เอ้ย
<laughs>
ก็อย่างที่ลำไยบอกค่ะว่าตอนนี้เนี่ยโสดสนิท 100%ค่ะ สามารถทักมาจีบได้ ส่วนกับบอสก็เป็นพี่น้องกันนั่นเองค่ะ และปิดท้ายด้วยเรื่องราวของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะที่ล่าสุดเนี่ยออกมาเผยความสัมพันธ์ของลำไยและหนุ่มบอสเอวหวานนั่นเองค่ะ หลังจากที่มีคนจับตามองหลังจากทั้งคู่ไลฟ์สดและมีการพูดคุยหยอกล้อกันนั่นเองค่ะ งานนี้เจ้าสัวอย่างนายห้างจะว่าไงไปฟังกันเลยค่ะ
หลังจากที่มันมีประเด็นก่อนหน้านี้เนาะพอมาเหมือนมันซาไปแล้วมันก็มีไลฟ์สดที่ลำไยแบบคุยกับบอสส่งของขวัญกันอะไรเงี้ยคนก็ยังกลับไปจิ้นอยู่นายห้างว่ายังไงบ้างสำหรับเรื่อง
มันก็เหนือการควบคุมแล้วก็ห้ามกันไม่ได้นานาจิตตัง เป็นสิ่งที่น้องเลือกแล้วซึ่งมันก็ผ่านวิกฤตมาจริงคนรับรู้รับทราบแล้วหลังจากนั้นก็เป็นการให้คะแนนเป็นการจะเปิดรับหรือจะปิดประตูรับ ผมได้แต่ภาวนาขอให้ สิ่งที่ทำมาดีๆก็ให้ FC ได้เมตตาแล้วก็ให้โอกาสน้องแล้วก็เดินหน้าทำงานต่อไปเพราะในความสามารถน้องมีจริง ในความสามารถในความรับผิดชอบตั้งแต่มีเหตุที่เป็นดราม่าเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่4มีนาจนถึงวันนี้วันที่15กรกฎาคมยังไม่มีวันไหนที่ลำไยไม่ร้องเพลงยังไม่มีวันไหนที่น้องลาหรือร้องไห้อยู่ในห้องเป็นโรคซึมเศร้าขอลางานทั้งนั้นมันจะกระทบไปทั้งหมด เท่ากับว่าคิวที่เหลืออยู่ในอนาคต2เดือนข้างหน้า1ปีข้างหน้ามันจะสวิงกลับหมดแต่สิ่งที่น้องมีคือวินัยและความรับผิดชอบเจ็บปวดขนาดไหนบางทีก็เห็นใจน้องนะบางทีการพลาดพลั้งไปแล้วมันก็อาจจะทำให้น้อง น้อยมากเหมือนกันก็ปล่อยน้อง
ก็คือค่ายให้อิสระลำไยเต็มที่
ใช่ครับเป็นผู้ใหญ่แล้วครับบอกอะไรก็ทำบอกทำคลิปไหนก็ทำไปไหนก็ทำตั้งแต่10 ปีมานี้ก็ยังไม่เคยแบบซิกนิกแบบทำตาแบบ ไม่มีแบบค้อนไม่มีแบบจิกมาที่ผมนะ
อย่างใน part ของแฟนคลับเขาก็ค่อนข้างเชียร์ให้แดนเซอร์เนี่ยกลับมาร่วมงานกันใหม่อีกครั้งนึงจะมีโอกาสไหมคะ
ผมว่าในประเด็นนี้ผมว่าน่าจะ หนักอยู่ถ้าปลดในเรื่องของผมมีความรู้สึกทั้งสองฝ่ายเราจะคบกันเราจะ ให้ใจกันเอ็นดูกันใน part ของ หัวใจความรัก ก็ว่ากันไปแต่
เป็นเพื่อนในโซเชียล
นะครับใช่ในครอบครัวหรือว่าจะไปเที่ยวไปกินกันในวันที่มีเวลาก็ว่ากันไปแต่ในการที่จะออกสื่อที่มาเต้นด้วยกันเนี่ย มันจะเป็นการกลืนน้ำลายมันจะเป็นการแบบว่าไม่มีมาตรการในการรับผิดชอบต่อสื่อสังคมมันจะดูแบบมันไม่เหมาะสมไม่ได้รังเกียจนะบอสก็ยังคุยกันกับผมอยู่ดูแลน้องไปรีวิวไป ทำแบรนด์ทำโน่นนี่นั่นก็ยังดูแลกันอยู่ครับไม่ได้แบบทิ้งกันไปไม่ได้โกรธเคืองกันทุกวันนี้ก็ยังกินข้าวกันอยู่
อย่าง
ก็อย่างที่ในห้างบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยให้เป็นอิสระของลำไยเขาเต็มที่อยากทำอะไรก็แล้วแต่เขาแต่ว่ามีอะไรก็พูดคุยและปรึกษากันตลอดเวลานั่นเองค่ะส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับบอสเนี่ยก็คือถ้าหลายคนอยากให้เห็นมาเต้นเวทีเดียวกันอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม่อยากกลืนน้ำลายหรือว่าเหยียบน้ำลายตัวเองค่ะและที่สำคัญในห้างก็บอกว่าบอสเนี่ยก็ยังคงดูแลกันต่อไปไม่ได้ทอดทิ้งไปไหนแต่ให้ขึ้นเวทีกับลำไยคงไม่ได้เห็นวันนั้นแล้วล่ะค่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับรายการเมาส์ข่าวดังวันนี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook MadameMount และ YouTube Madame Channel ค่ะ